ถอยไม่ได้แล้วครับพี่ถอยไม่ได้แล้วครับพี่
นั่นแหละ
พี่ครับถอยไม่ได้แล้วครับ ถอยไม่ได้แล้วครับ
มีเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูภาพหน่อยคุณศรี
ค่ะ
ไม่รู้หัวร้อนยังไงเนี่ยนะเห็นบอกว่าเจอรถกระบะจอดขวางคือเขากำลังยกของเนี่ยขึ้นรถเขาบอกขอเวลาสักครู่ปรากฏว่า
อา
รถจักรยานยนต์เนี่ยหนุ่มคนนี้เนี่ยขี่มานี่โอ้โหนี่สายไหลมาเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็บีบแตรเนี่ยลั่นซอยตะโกนด่าไม่พอใจนะครับที่โดนจอดขวาง เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก่อนนะครับ
ถอยไม่ได้แล้วครับพี่ถอยไม่ได้แล้วครับพี่
นั่นแหละ
พี่ครับถอยไม่ได้แล้วครับ ถอยไม่ได้แล้วครับ